สวัสดีค่ะ คลิปนี้ โอ้โห มาดูค่ะ อะไรเอ่ย เห็ดข้าวตอก โอ้ยเนาะ ขึ้นที่ไหนไม่ขึ้นนะคะพี่น้อง ใต้ถุนบ้านของน้าสาวดอยเอง ดูนะคะ ดูมัน โอ้โห อย่างสวยเลย จะกินก็ไม่รู้จะกล้ากินหรือเปล่าสิแคะ มันขึ้นที่ไหนไม่ขึ้น มาขึ้นใต้ถุนบ้าน ดูสิคะ เนี่ยใต้ถุนบ้านนะเห็นไหม โอ้ที่ขึ้นมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ขึ้น มีอีกมุมหนึ่งมีอีกมุมหนึ่งเดี๋ยวไปดูเนี่ยเห็นไหม พอดีแม่สาวดอยเขาตากผ้าถุงไว้เนี่ย ดูนั่น เห็นไหม กระจอกงอก เปิดเบิดคำสีว่าวเนาะที่อื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ขึ้นนะ ดู ที่ขึ้นน่ะ หาที่ขึ้นช่างหาที่ขึ้นได้นะดู โอ้เนี่ยเขาผ้าถุงอะไรมาโอ้โหใครจะไปกล้ากินปะ ขึ้นไปเถอะมันก็คงไม่อยากให้ใครกินหรือเปล่ามาขึ้นตรงนี้ งงอะไรพื้นที่มันจะอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้เชียวเหรอเห็ดข้าวตอกมาขึ้นใต้ถุนโอ้เนาะ เห็นไหม มีก๋วยมดด้วยนะ ดูโอ้ย เอาละเด้อบ่านี่ เอาที่สบายใจนะคะคุณเห็ด ดูสิคะ เนี่ยเห็นไหมก๋วยมด ก๋วยมดมัน ทับถมหรือมันบุ่นขึ้นมาเนาะไอหัวเห็ดมันบุ่นขึ้นมา เนาะ เอาที่สบายใจนะคุณเห็ดข้าวตอกให้ขึ้นไปเถอะตามสบายเถอะค่ะ โอ้ เบิดคำสีว่าวอีหลี ไม่รู้จะพูดเป็นภาษาอะไรแล้วเนี่ยงง ที่อื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะไอ้ข้างนอกใต้ถุนบ้านก็มีไม่ไปขึ้นเนาะ มาขึ้นตรงนี้ มาขึ้นตรงจริงๆมันก็เก็บกินได้นั่นแหละแต่ว่าดูสภาพแล้วสิคะดูสภาพ ดูเถอะใครมันจะไปอยากกินนะมาขึ้นตรงนี้นะใต้ถุนนี่นะ แต่ว่ากอโน้นนะโอ้สวยมากเลยนะเป็นกองเลย นั่นนะแล้วก็ไม่รู้รอยอะไรเข้า รอยอะไรไม่รู้ เป็นแส้เป็นเส้นอยู่ตรงกลางของมันอะ เห็นไหมคะ ดูเนาะ เนาะ อุดมสมบูรณ์ โอเคโอเคตามสบายนะคะคุณเห็ดข้าวตอก โอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามนะคะ เดี๋ยวก็มาดูนี่ มาดูว่านกุมารด่าง ดูใบด่างของว่านกุมาร เห็นไหม สวยเชียว เนี่ย เห็นไหม เนาะ สวยเนาะ มันเป็นของมันเอง ธรรมชาติ แต่ก็ไม่มีใครแยกอะไรมันหรอกค่ะ ปล่อยมัน ปล่อยมันตามธรรมชาติของมัน เนี่ย โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุก Subscribe ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกเม้นต์นะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีสุขเด้อ